จะมีคะแนนเรือ นะครับมีคะแนนเรือ ปล่อยออกมาแล้วครับเที่ยวที่ยี่สิบเจ็ดครับปล่อยออกมาแล้ว
มาแล้วครับออกมาแล้ว
ร่องน้ำแดงวีรพลสิงหราชนาวา
ออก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 มาแล้วพี่น้องออกมาแล้วตั้งตาตีดีพี่น้องอัดกระบาอย่างเต็มที่อัดกระมา
ร่องน้ำน้ำเงิน หนุ่มทรายทองนะครับปล่อยออกมาแล้วครับ
อัดกระมา อัดกระมาพายกระมาอัดกระมาเคาะกระมาพี่น้องเคาะกระมาใส่เข้ามาพี่น้องใส่เข้ามา หนุ่มสายทองใส่เข้ามาพี่น้องถือว่าโตดงมาเลยหนุ่มสายทองไม่หนีไม่หนีไม่หนีอัดกระมาอัดกระมาวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วพี่น้องวิ่งหนีแล้วหนุ่มสายทองอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อัดกระมาอัดกระมาอัด
วีรพลสิงหราชนาวาล่องน้ำแดงนะครับตัวนี้เรือคุกกี้สูสี
วิ่งหนีวิ่งหนีพี่น้องวิ่งหนีอัดกระมาอัดกระมาผู้ที่สูสีมาก
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับอัดเข้ามาต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเพราะว่ามีผลต่อคะแนนในเที่ยวต่อไปนะครับถ้าเป็นคะแนนเป็นอันดับสามไปชิงที่ห้ากับที่หกนะครับ
มาจากไหนหนุ่มสายทองอัดกระมาอัดกระมาแรงๆอัดกระมาแรงๆคู่ขี้สูสีกันมาอัดกระมาอัดกระมาอัดกระมาหนุ่มสายทองหนุ่มสายทองด้านด้านเรียกสายทองอัดกระมาอัดกระมาหนุ่มกระมาเทมแล้วว่าอัดกระเองอัดกระมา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 ปล่อยเส้นใจ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับฝีพายเรือทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการท่าวัดใต้นะครับทุกท่าน
ครับคณะกรรมการจุดตัดสินไม่รอช้า
นะครับ
ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดง เรือวีรพลสิงหราชนาวาเป็นผู้ชนะครับ ครับเที่ยวต่อไปเที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวที่ยี่สิบหก หนุ่มน้อยโพคินครับ หนุ่มน้อยโพคิน